ก็ในส่วนของตัวผมนะครับ ที่เคยมอบหมายให้กับสำนักที่อยู่ในกำกับดูแล ก็จะมีการให้นโยบายไปว่าการทุจริตเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อย่าไปเข้าใกล้แม้แต่จะคิดนะครับ มันจึงเกิดคำถามในในกับตัวเองว่าเราควรทำอย่างไรดีในการใช้ชีวิตของเรา ก็เริ่มจากหนึ่งเราต้องมีความพอเพียง ถ้าเราพอเพียงจิตใจเราดีบริสุทธิ์ เราหนีจากสิ่งที่ความสีเทาๆจะเข้ามาในตัวเราเนี่ยเราก็หนีมันออกไป จงทำใจให้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราพอมีอยู่มีความพอเพียงแล้ว เราจึงเกิดคำถามในตัวเองว่าถ้าเราทำดีจิตใจดีทุกอย่างก็ห่างไกลจากการทุจริตได้นะครับ ส่วนในนโยบายต่อมาก็คือว่าในกรณีที่เกิดยังไงที่จะป้องกันการทุจริตได้ก็ต้องมีคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมก็สามารถเกิดจากตัวเราเอง เราเป็นคนทำสิ่งที่เราทำมันก็คือว่าความตั้งใจของเรา ถ้าเรามีความตั้งใจมีคุณธรรม ยึดมั่นในสิ่งที่สำนักงาน หรือทางประเทศเราได้สั่งสอนเสริมสร้างไว้ว่าควรห่างไกลกับความว่าทุจริต ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ จนในที่สุดในก็มีความยินดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าสำนักงานเราเนี่ยได้เข้าร่วมกับสำนักงานปปช.ให้เกิดชมรมสตรองขึ้นคำว่าสตรองเนี่ยครับเป็นความหมายที่ดีนะครับ ถ้าความหมายของผมคือว่าสตรองคือเรามีความแข็งแกร่งแข็งแรง อะไรก็ไม่สามารถจะเข้ามาในชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตไม่เรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่สุจริต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่เทาๆทำให้เราถูกมองว่าเราเป็นคนที่ไม่คนเป็นคนที่ทุจริต จึงเกิดคำว่าสตรองสตรองจึงเป็นสิ่งที่ดีครับ เราช่วยกันส่งเสริมให้สำนักงานเราเกิดความสตรองต่อต้านทุจริตครับ ก็ขอเชิญชวนบุคลากรของเรานะครับ ทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างนะครับ ขอให้เข้าร่วมกันให้มากที่สุด เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชมรมสตรอง สตรองจะป้องกันการทุจริตได้ ถ้าทุกคนเราร่วมใจร่วมมือกันนะครับ ขอบคุณครับ